สวัสดีค่ะสวนข้างบ้านปลูกผักสร้างรายได้ วันนี้เรามาเปิดบูธอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลวิพัฒน์ศึกษาเทศบาลสองนะคะ จังหวัดสุรินทร์วันนี้ ลูกมาขายผักที่โรงเรียนนะคะ ขายดีมาก ทุกอย่างสิบบาท ยกเว้นถั่วสิบห้าบาท นี่นะคะ บอกแม่บอกว่า ไม่หมดห้ามกลับบ้าน แต่ผลตอบรับดีเกินคาดงานยังไม่เปิด แต่ผักของเราก็จะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยว นี่นะคะ ขายดีสุดๆ ผักสดจากสวนใครๆก็อยากได้นะคะ นี่คุณครูผู้ปกครอง มา จองไว้ขายดีมาก นี่นะคะ ไม่มีเลย จองไว้ก่อนอย่ามาจ่ายก็ได้ อย่าให้พี่เขามาจ่ายไหมเอาวางไว้ข้างล่าง บอกว่าสิบบาทสิบบาทยกเว้นถั่วสิบห้าบาทครับ บอกเขาไป ตะวันคิดตังถูกไหม นี่นะคะบรรยากาศ ของที่สวนเรา นี่นะคะสองพี่น้องออกบูธครั้งแรกกับการหารายได้พิเศษของเขาเอง ดูสิคะ อืม แป๊บเดียวจะหมดแล้ว เอาขึ้นมาวางเลย นี่มารยาทงามใครซื้อของต้อง ขอบคุณ วันนี้เขาจะมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น สลัดหรือว่าผักกาดหอม อันนี้เป็น ผักกาดขาวนะคะ อ่ะ อันนี้ผักกาดขาว สลัดแบบนี้ วันนี้ก็จะเป็นถั่ว ถั่วผักชีกวางตุ้ง กวางตุ้ง เอาขึ้นมาเลย เอาขึ้นมาเลย กวางตุ้ง นี่นะคะ วันนี้บรรยากาศนี่นะคะ นี่งานยังไม่เริ่มนะคะ ก็จะมีแบบนี้ นี่นะคะ เป็นที่นิทรรศการของเด็ก
ไปล้างมือก่อน
ๆ นี่ อันนี้ขายอะไรกันคะ อืม
ยังไม่ขายแบบนี้อ่ะ
นี่นะคะ เด็กๆเขาก็จะมาตั้งบูธขายของกัน อันนี้ขายอะไรคะ โอ้โห มีมะรุมด้วยของเจ้าของเองใช่ไหม ข้าวต้ม ขนมต้มอย่างนี้ เออขนมขนม นี่นะคะ นิทรรศการ แต่บูธของเรา ตะวันตะวัน เอาเอาขึ้นมาหมดหรือยังลูก โอเค วันนี้มาเปิดบูธครั้งแรกก่อนจากกันนะคะ เราก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสวนข้างบ้านปลูกผักสร้างรายได้ด้วยนะคะ วันนี้บรรยากาศที่เด็กๆมาขายผักที่ บูธ